จอดรออย่างนี้นะจ๊ะแป๊บเดียวมาสงสัยเลยสงสัยแล้วไป
ก็ไปด้วยกันเลย
แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวมามาแป๊บเดียวหนูรออย่างนี้นะแป๊บเดียวได้ไหมห้าทีสิบนาทีแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่มา
ไปด้วยกันได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้มันตอนเลยจอดรอตรงเนี้ยจอดรอเอามอเตอร์ไซค์จอดเนี้ยไปแป๊บเดียวสงสัยป่ะ
ไปก็ไปด้วยกันเลยอะ
ปสี่ครับ
เอ่อไอคนร้ายอะครับเขาบอกหนูว่าเขาเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจนะมาจากป้อมนาพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ให้ไปตรวจฉี่
ก็ให้ไปตรวจฉี่กับเขาหน่อยเพราะว่าเขาสงสัยสงสัยในตัวพวกหนูอะค่ะ
อืมเขาอ้างว่าเป็นตำรวจที่
ป้อมนาพร้าว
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 ข้างหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะตรงข้างหน้า
ซึ่งอยู่ไกลจากโรงเรียนไหมครับ
ไม่ไกลค่ะตรงนี้อะค่ะ
ก็ไม่ไกลค่ะขี่ตรงออกไปก็เจอเลย
อืมตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาทำอะไรกับเราอีกบ้างครับ
ก็แบบ
ก็แบบจับแขนแบบพยายามไม่ให้หนูจับโทรศัพท์แบบติดต่อใครอะค่ะเขาแบบ
จับแขนไม่ให้ ใช่ค่ะไม่ให้พวกหนูติดต่อใคร
จับไหล่กระชากมาดู
อืม
กระชาก
เสื้อมาดูชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วก็กระชากคอเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วเบื้องต้นเนี่ยเขาได้ล้วงอวัยวะเพศเราจริงไหมครับ
จริงค่ะคือเขาของเขาของหนูว่าเขาจับแค่ข้างนอกแต่ของเพื่อนหนูเขาล้วงเลย
จับ เขาจับเข้าไปอย่างเงี้ยเลยอะ
เขาล้วงเข้าไปเลย
อ๋อล้วงกางเกงเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ